เราชื่อรายการอะไรนะ
เออแอบนัวแอบนัวทัวร์ AST
นี่แค่ชื่อรายการก็บอกแล้วว่า
นี่
น่าดูมาก
ใช่
ดังนั้น ไปเลยแล้วกัน นี่แหละคิงเปิดให้ละ
What the fuck ฝั่งทีมเสียเงินก็จะ draft มาในทางด้านของ comp ที่จะเปิดเองเล่นเองแล้วก็โถมได้ เพราะว่าจะมีตัวเปิดอย่างเช่นลัมเบอร์หรือว่าเวเลสหรือว่ารอริออนซึ่งสามารถเปิดได้โถมได้ ส่วนทางฝั่งทีมสีแดงก็จะเป็น เกี่ยวกับรับได้รับโถมได้แล้วก็สามารถสวนกลับได้โดยการที่ว่าสามารถรับโถมเนี่ยก็จะหยิบมีน่ากับโอเมนมาช่วยรับส่วนจังหวะสวนกลับก็อาจจะเป็นอ้อยกับลีเลน่า
อืม
ซึ่งถ้าดูใน fight เนี่ย Impact ของการเกิด fight จะยกให้ทางฝั่งทีมสีน้ำเงินมากกว่า แต่ถ้าดึงไปถึงช่วง late game ในจุดที่ลิเลน่ากับลาวิลมีของค่อนข้างที่จะ full เนี่ยอาจจะต้องเทมาทางของฝั่งทีมสีแดงมากกว่า
อ่า
แต่ก็ต้องไปดู
ใช่
สไตล์การเล่นในเกมนะครับ ก็จะตัดไปในช่วงของการเล่นในเกมไปเลย ไปกันเลย
จะเข้าบอกจะถอยบอก
จะเข้าบอกจะถอยบอก
พี่เบสอย่าไปเจ็บนะมันปั่นแรงเดี๋ยวพี่เบสช่วยผมเสร็จแล้วก็ ไปช่วยเสือไฟเดี๋ยวผม จะเดินไป ลาก
มันเข้า
ไอ้ลากบัฟก่อน
จะลากแดงออกให้
แอะแอะแอะไอสัตว์ โอ้โห
ไปทุบมา
ก็สังเกตว่าอีกฝั่ง ฝั่งทีมสีแดงเนี่ยเป็นมีน่า
ไปช่วยนู่น
พอมันได้เคลียร์กลางเสร็จปุ๊บมันจะเข้ามา เวทเข้ามาเหินกับพยายาม invade ซึ่งตัวมันค่อนข้างที่จะหนาในตัวต้นเกม ถึงว่าลีเลน่าเป็นตัว late game แต่ว่า skill ที่มันปาและ stun หรือทำจังหวะเป็น AOE ได้เนี่ยก็ค่อนข้างดีเหมือนกันและมีน่ารวบมา แต่ว่ามีคนมาช่วยครับ แต่ว่ามีน่าก็ยังยืนด้วยความอึดของมันนะแล้วก็ sustain เลือดเลือดก็เด้งกลับมา
แล้วด้วยช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นตอนแรกก็คือ <coughs> เหมือนทางด้านของ ลัมเบอร์เนี่ย ไม่ได้เดินเข้าไปโดยตรง แล้วก็ให้ mage เป็นคนเปิด ใช่แล้ว mage ก็จะเสียเลือดก่อน
ใช่พอ mage พอ mage เปิดปุ๊บ mage จะเสียเลือดก่อนทำให้ damage อาจจะขาดหายไป ที่จะต่อ สังเกตว่า mage ต้องถอยกลับมาแล้ว ในขณะที่ลัมเบอร์ยังไม่ได้เข้าไปเพื่อต่อยออก เพื่อต่อยมีหน้าออกจากพุ่ม
ใช่ แล้วในจังหวะเมื่อกี้เหมือนลัมเบอร์มันต่อยแล้วนะ แต่แบบมีหน้ามันติดโขดหินตรงเนี้ยจังหวะนี้เลย เห็นปะมีหน้ามันเกิดการ stun เกิดขึ้นอ่ะ
ใช่ถึงจะเป็น ใช่แต่ว่านั่นแหละ มันไม่ได้ผลักให้เลสหรือมีน่าออกไป มันทำให้
ใช่
เลสเสีย
ใช่
เบสทุบ buff ออกได้ปะ
เป็นลิเลน่าที่กำลังรออยู่ด้วย
โอ้ย
แล้วก็ลีน่าโป๊กได้เลสแล้วโอเมนก็มาซ้อน
ไม่เจ็บอ่ะ
ล่าง
ลง
ตรงนี้อาจจะไม่ได้เป็นผลอะไรนะที่ว่าบอกว่า mage เป็นคนเปิด fight เข้าไปอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ mage เลือดน้อยเนี่ย มันต้องมีจังหวะที่ mage ต้องกลับไปเติมเลือดหรือว่าเติมอะไรสักอย่าง
มันจะทำให้ fight ขาดหายไป
ใช่ถ้ามี fight กันต่อ
อ้าวมันได้เหรอ
ไปแล้วจ้า
เอ้ยรอผมด้วยผมยังไม่ตี
มากลางดิมากลางดิ
ไปแค่กลางเลย
เห็นปะแต่แค่เมื่อกี้แค่มาบวกกับตรงเลสอะตรงเลสแล้วก็มาเมื่อกี้มาเดินตรงเลนกลางตรงเนี้ย ตรงเลนกลางตรงเนี้ยลัมเบอร์เสีย timing แล้วก็
mage เราก็
warp เลยทีเดียวเลยนะ
ใช่ลัมเบอร์กับ เขาเรียกว่าอะไรลอริออนก็อาจจะต้องกลับบ้านไปเนี่ยโดน poke ปุ๊บ เลือดเหลือหลอดเดียวก็ต้องกลับบ้าน แต่ว่ายังไม่ถือว่าแบบพังไปขนาดนั้น เพราะว่า timing มันยัง28นาทีอยู่ มันยังอยู่ในช่วงที่แบบเอ้ยยังอยู่ใน35นาทีอยู่ ซึ่ง กว่าจะกลับมากว่าจะเกิดเนี่ยอ่ะมังกรมันยังไม่เกิดหรอก มันยังเป็น timing ที่แบบโอเคอยู่
เสียลัมเบอร์ไปเนี่ยไม่ได้เสียลัมเบอร์หมายถึงว่าการที่ลัมเบอร์กับ warp กลับไปเนี่ย ก็จะเสีย position แล้ว
ใช่ เพราะว่า carry จะมาโดนกดแทน
ใช่ จากเมื่อกี้ถ้าลัมเบอร์เนี่ยสามารถมาเติม position ได้เนี่ย จากทางเลนบนตรงเนี้ย เราก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเขาหายหรือยังไง อาจจะแบบ อาจจะคำนวณอะไรได้หลายอย่างกว่า
ใช่เช็คแม่น้ำ เช็คแม่น้ำได้ดูแม่น้ำได้
ใช่ แต่เราก็พูดไม่ได้ว่าเขาจะ fight ได้หรือเปล่า เพราะว่าข้างบนเนี่ยต่อให้ fight กันจริงๆนะ ต่อให้ลัมเบอร์มีเลือด ตรงนี้มีเลือด ยีน่ามีเลือดเนี่ยก็ fight กันไม่ได้เพราะเป็น4-3แล้วป่าก็อยู่ข้างล่างตัว carry ก็อยู่ข้างล่าง
ใช่
ตอนนี้ควรจะกด carry ให้ได้แบบ เยอะค่อนข้างเยอะ
กลางดิ
ไปแค่กลางเลย แม่งเมื่อกี้ผลักคีบก็ไม่ออกเหี้ย
เฮ้ยบนเยอะนะเทปเลย
บนสามบนสาม เดี๋ยวเราเขาคอกันว่าบนสามแหละ
ล่างตัวเดียวล่างตัวเดียว
ผมไหวอยู่
บนอยู่ใน
ล่างก็ได้พี่ผมไหว แต่เมื่อกี้เวเลสใช้เวนอมเข้าไปแล้ว
เฮ้ยอยู่กลางน้ำกลางน้ำ
แล้วก็ timing
เราไปกลาง
timing มังกรแสงก็มากูอัพเป็นตัวมังกรแสง
แต่ก็ยกกันมาแต่ว่าสังเกตว่าเยน่าเป็นเยน่าจะมาช้ากว่าเพราะเยน่าติดเคลียร์เลนข้างบน เนื่องจากข้างบนโดนกด
ใช่
ก็ต้องมาเคลียร์ช้ากว่า แล้วทีเนี้ยช็อตเนี้ย ลัมเบอร์กระโดดเข้าไปเปิดแล้ว แต่ว่าลอริออนกับไฮยาเตะไม่พร้อมที่จะเข้าต่อเข้าตาม คือหลังอยู่หลัง แนวหลังอะอยู่ไกลไปกับโรมมิ่งทำให้โรมมิ่งเนี่ยกระโดดเข้าไปเหวอคนเดียวเลยทำให้อีกฝั่งอ่ะเข้าใจว่าเฮ้ยโรมมิ่งมันเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวกันหลังอ่ะไม่มีแล้ว อีกฝั่งเขาเลยเลือกที่จะเปิดไฟแล้วก็ถมเข้าไปข้างหลัง
ใช่แล้วจากเมื่อกี้อ่ะโรลิออนเนี่ย ใช้ลูกบอลไปแล้ว
อย่าไปกลัวดิพี่
เห็นปะใช้ลูกบอลไปแล้ว
อ่าฮะ
อีกสักพักหนึ่งลัมเบอร์พุ่งเข้าไป เรียบร้อย ตอนนี้คือโรลิออนเนี่ยไม่สามารถ poke ระยะเป็น AOE ระยะไกลได้ละ
โอเมนมีจับหรือยังโอเมนมีจับ
ใช่
ใช่ แล้วทำให้ต้องถอยออกมา แล้วโดน Double Trouble ต่อ มีหน้ารวบ
แล้วก็เก็บ ป่าที่เป็นเวเลสได้
ใช่
ลอริออนก็พยายามจะออกนะ แต่ว่าก็โดนโถม แล้วก็โดนล็อก
สู้ไม่ได้หรอ
ตอนนี้ก็กลายจะคล้ายๆกับโดมิโนก็คือโดนไล่โถมไล่ต่อแล้วลัมเบอร์น่าจะกดผิดเผลอกระโดดกลับเข้าไปกะจะไปบังแหละ แต่ว่ารับ damage ไม่พอ
ใช่
ก็เลยตาย แล้วตอนเนี้ยเป็น timing มังกรพอดีก็เลยต้องเสียมังกรไป แล้วช็อตเนี้ยคือไฮยาเตะพยายามที่จะฝืนแต่ว่าอีกฝั่งเขาอยู่สามอ่ะถึงเขาเลือดน้อยแต่เขาอยู่สามอ่ะ
จริงจริง
ก็เกือบเก็บไฮยาเตะไป
ไม่พอพี่ไม่พอ
คิว
ฝั่งนู้นนี่ได้หลายอย่างเลยนะ ได้ตั้ง3 kill
ได้3 kill แล้วได้มังกรด้วย ถือว่าคุ้มมาก
มาเล่น dark แทนมาพี่
ไปดิ
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งทีมสีน้ำเงินเนี่ยเขาสั่งว่าเฮ้ยไปเล่น dark แทนกัน ใช่เขาสั่งกันนะว่าเฮ้ยไปเล่น dark แทนกันพี่
พี่กลัว
แล้วก็ Double Trouble วิ่งมาโดน Double Trouble ไป
ๆโอ้ โดน แต่ว่ายังมีลอริออนที่คอยชงเปิด fight แบบช่วยคอย save ได้อยู่
ใช่
แต่ลัมเบอร์เลือดมันน้อยไปเพราะว่าโดนเปิดเมื่อกี้ แต่ว่ายังก็ยังเก็บก็ยังแลก roam ได้ยังแลก roam ได้อยู่
ถือว่าไม่เสียหาย
เอ้ย
ใช่
เอ้ยมันเข้าแดงมันเข้าแดง เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวใส่ให้เลย
อันนี้ทีมสั่งถอยแล้วเพราะว่าลาวิวเข้าแดง แบบกลัวกลัวเขาจะเอาแดงก็เลยสั่งถอยกัน
ใช่
ยังไม่มีพันเน็ตนะพี่
เดี๋ยวไม่ฟาร์มเลสหรอครับแต่ไม่มีเลสอะเดี๋ยวจะเอามังกรไหวเหรอ
ด้วยไง
มันมาแล้วนะเดี๋ยวจะไหวได้
ก็ได้สลับได้นะ เปิดเลยพี่เดินเปิดเลย
คือในจังหวะเนี้ย มีคนบอกว่า เอ้ย เปิดเลยพี่เวเลสเปิดเลย
เปิดเลยเหรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ยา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 ตาย
อ่ะ
ตรงนั้นตายตรงนั้นตาย
แต่ดีนะมีคนแบบไอ้บอกไว้ว่าแบบอย่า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 
อย่าแบบคอยเบรกจังหวะ คอยเบรกว่าไม่ควรแต่ว่านั่นแหละ มีหน้าเดิน มีหน้าเขาเดินสูงมาก ทำให้แบบกดดันอย่างหนักเลย
จริง สีแดงเปิด dark
ขึ้นบนอีกแล้ว
ก็ฝั่งสีแดงก็ได้ dark ตามระเบียบ แล้วก็การ set wave อย่างเงี้ย ฝั่งทีมสีน้ำเงินไม่ได้เคลียร์ wave ล่างทำให้ลาวิวได้ wave ล่างแล้วอาจจะได้ป้อมล่างด้วย
ใช่แล้วนี่คือการเดินยังงงๆอยู่ทางฝั่งสีน้ำเงินเห็นปะ
บริหารคนยังไม่ได้บริหารคนไปเคลียร์ wave อ่ะ
ใช่แล้วแบบดูดิเดินวนๆอยู่ตรงเลนกลางอยู่เห็นปะลัมเบอร์
ง่าย
อีกแล้ว
เดินวนๆอยู่ตรงเลนกลางอยู่ ไม่เดินเข้าสักทีเข้าก็ไม่เข้ายึกยักยึกยักอยู่
ได้4-5
ใช่ แล้ว Double Trouble ยิงมา
เออข้างหลัง ระยะเนี้ยน่าจะโดนแน่สักตัวหนึ่ง
ก็ ใช่ แล้วก็คิดว่าลัมเบอร์อยู่สูงขนาดนั้นอะถ้ามีหน้ามี flick อะมันสามารถ flick ข้ามคือมาตรงฟ้า แล้วก็เดินมาอีกหน่อยอะก็คือได้สามเลยแหละ ถ้า flick ข้ามคือมาคลองนั้นอะแต่ทีเนี้ยมีหน้ามันไม่มี flick มีหน้ามันไม่มี flicker แต่คนตายน่าจะเป็นลัมเบอร์เพราะเล่นสูงเกินไปแล้วเพื่อนน่าจะรับยากอะไรประมาณนี้
แต่มี
แต่ก็มีเวเลสอยู่
มีนี่นะ
ก็ยังมีโอกาส
มี
มีเยน่า
อยู่ข้างหลังด้วยนะ
ใช่ก็ต้องรอดู
รอดู
บวกได้นะบวกได้
โอ้แต่ว่าโดนไฮยาเตะพอดีแล้วลัมเบอร์สไลด์ออกมาแล้ว
ใช่
แต่ไฮยาเตะไปรับ อาทิตย์เนี้ยคือไฮยาเตะแบบ เวงวะเคว้งคว้างแล้วอะแต่ว่าดูจากทรงเวเลสอะเวเลสอาจจะโดนโอเมนล็อกจากข้างหลังทำให้เวเลสไม่ได้ไปเติม อาจจะนะ
ต้องดู ปุ๊บ โดนมาละโดนดึงมาแล้ว
อ่ะตอนเนี้ยคือไฮเตะโดนลุมแบบลุมถึงเยน่ามาเติมอย่างเงี้ยแต่ไฟก็น่าจะจบไปแล้ว
ล้างป่ะพี่
ปุ๊บ
ยังไม่มีเลย
อ่ะแต่ไฮเตะรอดออกมาได้ กลายเป็นไฟที่สวยกว่าของทางฝั่งทีมสีน้ำเงิน
เฮ้ยจากที่เราคุยกันไว้เนี่ยว่าไฟเนี้ยมันต้องแพ้แน่
อือฮึ
ๆกลายเป็นไฟ
กลับกลายเป็นชนะ
ใช่
กลายเป็นการสวนกลับ
เมื่อกี้ข้อผิดพลาดของ ใครบ้าง
โอ้ย
ผมปิดอยู่
ก็
อาจจะมีข้อผิดพลาดของไอ้นี่หรือเปล่าของทางโรมมิ่งแล้วก็ทางลิเลน่าเป็นมีน่ากับลิเลน่าที่เข้ามาอยู่ในระยะของเวเลส
เวเลสที่จะเวนอมได้แล้วก็รอยอนเขามี ulti พอดีเขาก็พร้อมที่จะยก
ใช่แล้วก็มีโลมปิดอยู่ข้างหลัง
ถึงแม้ว่าจะสายออกแต่ว่ามันก็สามารถอ้อมมาปิดได้แล้วก็ป่ากับ carry ฝั่งทางฝั่งทีมสีแดงอะยังไงก็ไปไม่ทันไปสอนไม่ทัน
ใช่แล้วตรงเนี้ย เป็นจังหวะที่ถ้าเอาจริงๆมันเป็นจังหวะที่เสี่ยงมาก ไม่เล่นกันแน่นอน เห็นปะให้ carry มาโดนอยู่อย่างเงี้ย
แต่ว่า carry มี Purify ก็เลยแบบกระดึบออกมาได้
ใช่มี Purify
แล้วเวเลสบัดดี้คิดพอดีทำให้ไม่มีตัวอะไรล็อกเวเลสได้
ใช่เวเลสสอนทัน
ยังไม่มีเลย
ตายเว้ย
แล้วมียีน่ามาปิดอยู่ข้างหลังไล่
สวย
ไล่ออกไปแล้วเก็บได้สอง
ฝากไปล่าง
พี่เบส
แล้วเลนล่าง
ไปกันสองคนเลย
สไลด์ไปเลยพี่สไลด์ไปเลย
ไฟเมื่อกี้อาจจะเป็นการแลกกัน ระหว่างการได้คนกับการ
คนเลยพี่
ตรงนี้
มันฟิกสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สลับเลน
ตรงนี้ต้องชม ปล่อยพริบของ
อาวิว
เลย
รีบเอาบ้าน แบบไม่ได้ไปไฟแต่ว่า รีบเอาบ้าน
ใช่แล้วแบบ
ดีกว่า
หนีออกมาได้นะสองตัวเลยนะ fighter หนึ่งตัวแล้วก็เป็นโรมมิ่งหนึ่งตัว
ช่วยกันทำล่างได้ปะช่วยกันทำ
ล่างไปก่อนก็ได้เสือมันรับบทไปแล้ว
เสือ
เจ็บวะ
แต่อย่างว่า ต่อให้เราจะเสียคนขนาดไหนถ้าเสียบ้านเนี่ยพื้นที่เราก็จะเสียไปแหละ
ใช่
เรายืนแหลมมาก
นะผมไม่ตาย
เสือเคลียร์หมดไหมเสือเคลียร์หมดไหม
ตรงนี้เลย
บนไม่หมด
แต่
เว็บหนึ่งเว็บหนึ่ง
มีล้างนะมีล้างนะ
โอ้มีหน้าสวย
มีหน้าคอสวยมากแต่ว่าลัมเบอร์ล้างสวยกว่า
เคลียร์ได้ป่ะพี่
ล้างไปแล้วนะล้างไปแล้วนะ
เวลาไล่ล่า
ผมเล่นโอเมนได้นะ
ก็ไล่ตามระเบียบไล่ตามปกติเลย
ใช่ สองคนนี้ออกได้แต่ดู
เฮียน้องปอน
แต่ว่าเยน่าออกไม่ได้แหละเพราะว่าเมื่อกี้โดนเลน่าปิดไว้ ไม่ได้
ยืนวาร์ปอยู่
แล้ว
มันก็โดนโอมินคัตก็เหมือนจะได้ป้อมบนด้วย
สาลากออกมาแล้ว
ถึง fight เลนกลางแตกเนี่ยแต่ว่าเลนล่างกับเลนบนเสีย position ไปอะมันทำให้เล่นยาก มุมมองมันหาย
ไปนอนโกรธไหม
ง่วงแล้ว ไม่ใช่
มีป่ะมี
นี่มันรับกันมั่วจังเลยเนาะ
ม่วงแล้วเนี่ย
เออวิ่งไปหมด
เฮ้ย
ไม่ได้ทำอะไร
ตรงนี้ออกกันเลนกลางเรียบร้อยละ
เสีย กลางเกมเนี่ย
จะได้ตัวนี้
เออ
โอ้ยกสวยได้หนึ่งตัว
สวยนะแต่ว่านั่นแหละได้เหมือนจะพยายามฝืนเอากลางแต่พอไม่ได้ปุ๊บก็ถอยออกมา
ไม่ใช่แต่ฝั่งนู้นสวยกว่าไม่เห็นน่าจะไม่เห็นเวเลสที่กำลังพุ่งเข้ามาแล้วแบบเลือด low เห็นปะ เลือด low แล้วก็เลือกที่จะให้ carry เดินมา อยู่ตรงข้างหน้าจริงๆถ้าเอามีน่าเนี่ยย้ายไปอยู่ตรงเนี้ย ย้ายไปอยู่ตรงซ้ายบนอ่ะแต่จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเวเลสจะมาจากทางไหน
ใช่
ใช่แต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยจะไม่ยืนเกาะกลุ่มกัน เห็นปะการยืนเกาะกลุ่มทำให้ นอกจาก เราจะไม่รู้ position อื่นๆในตำแหน่งอื่นๆแล้วเนี่ยเราจะยังจะโดน damage ที่ยังเป็น AOE อีกอย่างเช่น ulti เวเลส skill 2ของลอริออน ใช่และจะยิ่งทำให้แบบเขาดูดเลือดได้อะไรประมาณนี้
แล้วปุ๊บเข้ามาเรียบร้อยได้หนึ่งตัวตามระเบียบ
เออเอาดิ
เฮียมันเล่นอะไรกับกูไอ้สัตว์พวกเฮีย
เดี๋ยวป้อมตีเลย
เออน้องรับเรียนกันดี
แต่เสียเลยเกมนี้คือทางด้านของทางฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ไม่ค่อยจัดการเกี่ยวกับเรื่อง
การเคลียร์ wave
เสียบ้านง่ายมาก
ใช่
ใช่แบบคือถ้าจะมารับทีก็มารับแบบ 3-4 ตัวเลยอ่ะ
ครับ
มารับเยอะไป
ใช่มารับแบบ 2-3 ตัวเลยแล้วซึ่งเป็นตัวที่สามารถทำอย่างอื่นได้อีก
เล่นนั่งไฟกันอยู่
ได้แล้วออกเลยนะได้จริงๆเพราะว่ามันไปเต็มเลย
ลงไปแล้วนะ
ตอนนี้มีหน้ามาซ้อนไม่ทัน
เฮ้ยแต่สวยนะตรงนี้
มีหน้าเดินมาแล้วใจเอ๋พอดีคอสวย
แบบตายแล้ว
เจ็บแค่นี้มันเจ็บ
ก็ต้องถอยออกมาก่อน
เอออย่าง double
double ยิงมาฟึบไม่โดน
ยิงกันติมา
เกือบ
ผมยังหายยาวเลยนะระวังนะ
โอเคน่าจะอยู่บนอ่ะดัก
น่าอยู่แอลซ้ายอ่ะเอาอยู่บนแล้วเอากลางวะ
ขึ้นบ้าน
ผมได้ปะ
พยายามที่จะขึ้นแหละแต่ว่าตัวมันนั่นแหละกำลังจะโดนปิดแล้ว
ใช่
แต่ว่ามีหน้าไม่มี flicker นะ
มีหน้าไม่มี
แล้วก็ไม่มี ulti ด้วย ก็อาจจะ
เลียหน้าจังหวะเนี้ยปล่อย skill 1อ่ะโหแล้วเข้าไปข่วนต่อนี่คือตายหมดเลยนะ4ตัว เรียง
ใช่
ออกกลางออกกลาง
อ๋อเขาเลือกที่เข้าไปกดคี
หมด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 ออกมา
ควรคีปเคลียร์คีปแล้วก็อ้อย
เฮ้ย
ผมพูริฟายแล้ว
อ้อยพยายามไปพยายามเล่น แต่ว่าเลน่าโดนเวนอมอัดหน้าไป แต่เนี่ยมีหน้าคอสวยอีกแล้ว
แล้วล้างแล้วล้างแล้วล้าง
แต่ว่าลัมเบอร์เขาล้างสวยกว่า
ใช่แล้วเมื่อกี้ carry เหมือนจะมาเติมไม่ทันด้วยจากการที่ไปรีเลือด
ก็จริง
ใช่ แล้วก็ทิ้งเลนล่างของเขาไปด้วย
อยู่รับ
ล้างได้ป่ะล้างได้ป่ะ
ล้
ล้างแล้ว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 
สวยมาก เป็นจังหวะฉิวเฉียดเลยนะ ถ้า carry ถ้ามีหน้ายื้อได้อีกสักวิสองวิแล้ว carry มาเติมอาจจะได้สักคนสองคน
อย่าห้าวได้ป่ะ
มีจับนะเอ้า
แล้วดับเบิลทับเบิลโดน ตาย
จะตายมันจะตาย
เลือด
สวยที่มาที่มา
พยายามตีสู้อะด้วยความโนเมนอะมันหนา
พี่เบสยก
จังหวะนี้ carry ควรจะต้องไปได้แล้วนะ
เออมันไม่ควรตี creep
ใช่ไม่ควรจะออกมาตี creep
มันแบบได้เสร็จปุ๊บวิ่งกลับเลย
ใช่
ล่างได้คนนึงนะพี่
โอเมนโอเมนเจ็บโอเมนเจ็บ
โอ้ยพี่จะปัดคลิปไปไหนอะพี่
พี่จะปัดชนมัน
เล่นบนเนี่ย
ไม่เป็นไร
เมนก่อนนะ
เฮ้ย
อ๋อ
น้องยีน่าน้องยีน่ามาพรุ่งนี้เลยน้องยีน่าพรุ่งนี้เลย
แล้วดับเบิลทับเบิลมา
เดี๋ยวผมเอาแดง
เช็ค
เปิดเลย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 
ไม่มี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 
เปิดเลยเดี๋ยวค่อยไปเอาแดง
มาหน่อยมาหน่อย
ช็อตนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่พลิกผันมาก
ยิงอยู่
หืม
มันอยู่บนหิน
ไหนต้องรอดู
อ้อยอ้อย
อยู่นะตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้คือ
อ้อยเหมือนจะรอนะอ้อยเหมือนจะรอรัดเลย
ใช่ใช่
ตัวเดียวมันตัวเดียว
มีสนิทเปล่า
เดี๋ยวผมท
คือตอนเนี้ยในทีมอ่ะเช็คแล้วว่าเฮ้ยมี punish ไหมมี punish ไหมก็บอกว่ามี
นี่แล้วจังหวะนี้3,400แล้วอ้อยคาบเลย
ตีแล้วก็ลาดไง
ตีแล้วก็
อ้อยขวดแล้วก็ลาดไปเลย
ก็ออกมา
นั่นไง
ลัมเบอร์ก็เหมือน ulti พลาด
ล้างยังไม่มีล้างยังไม่มี
แต่ไม่แหละเสียล้างไปแล้วอะถึงแม้มีหน้าตายแต่ได้มังกรคือคุ้มมาก
แล้วก็เปิดมาในด้านของ Dark Slayer อีกตัวหนึ่ง
แต่เสีย Dark นี่อาจจะไม่คุ้มนะ มันภาษีมันถามว่า Dark Slayer กับมังกรแสงอันไหนมันคุ้มกว่า ต้องตอบเลยว่ามังกรแสงคุ้มกว่าแน่นอน
ตัวแสงคุ้มกว่า ถ้าจะหาเรื่องชกต่อย
ใช่
ถ้าตี
ผลิตท่าผลิตท่า
แต่การที่ได้ Dark มาด้วยเนี่ย
จริงเออ
เริ่มไม่โอเคละ
อืมฮึ
ทั้ง object ได้ทั้งคนเนี่ย
โป๊ะกลับมาแล้ว
เราชิวๆไง
อืม
เล่นเล่นเล่นสูงมาก
เต็มเลย
อืม
โอเมนอยู่น้องใจเย็น
มาผมทำไม
เอ้า
แล้วช็อตนี้เอเลส
ไปเล่นเหมือนโดนลุมถึงนะ แบบเพื่อนน่าจะบอก แต่ว่านั่นแหละ
ใช่แล้วโลมดูดิเลือดโลมเหลือนิดเดียวเอง
เลือดลมโดนตอดจากเลียนามา มันทำให้แบบเจ็บมากจนเข้าไฟไม่ได้
ได้แค่ยกแล้วก็ออก
แต่มันขังแล้วนะพี่
อีกตัวหนึ่งก็ได้แค่
ตอนนี้ลาวิวที่ไม่ได้ไป join fight บ่อยๆอ่ะ มันเก็บ creep มาเยอะมาก จนอิ่ม คือตีฟรีเลย มันมาก มันมากฟรีมันมาก
ขึ้นทารอนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่มีลิเลน่า damage สุดแรงในการ poke แล้วก็มี damage ต่อเนื่องเป็น DPS ของลาวิลถ้าข้างหน้ายืนไหวเนี่ยยังไงฝั่งสีแดงก็ชนะแน่นอน
อืม
แบบยืนให้สองตัวเนี้ยมันตีไปเรื่อย
ต้องออกคอยแล้ว
ๆป้อมบนก็ได้ละป้อมกลางก็ได้อีก
แล้วการที่ปล่อยฮายาเตะมาคุม creep กลางคนเดียวเนี่ย ก็
ฝันร้ายอะ
คอยแล้ว
ไม่ไหว มันเป็น
สองตัว
มันโดนล้วงง่าย
ใช่ถึงจะมี skill 2แล้วก็มีคุณไอบิดในการออกมา ก็ไม่ควร creep เข้าขนาดนี้ควรจะปล่อยป้อมได้แล้ว ด้วยความที่โรมิงตายอยู่ อีน่าลงไปข้างล่างเวเลสเพิ่งเกิดแล้ว mage เนี่ยไปกันบน จริงๆ carry เนี่ยควรจะรู้ตัวเองได้แล้วแล้วก็ออกมาได้แล้ว ก็ไม่ควรจะยืนอยู่ตรงนี้ ก็ตายลงไป
เจน
ลิเลน่าแรงมาก ถ้าได้ป้อมล่างอย่าง
ก็คือตอนนี้โดนบีบมาก
ใช่ เมื่อกี้ ขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งการเล่น carry เนี่ย เห็นการเดินของลาวิวปะเขาเดินกันดีมากเลยนะ เห็น ถ้าเพื่อนเขาเดินมาอย่างนี้ เข้า จากป้อมหลังป้อมแล้วก็เดินไปใช่ปะ
ๆ
แล้วมียีน่ามาตรงนี้ ถ้า carry เดินมาตรงนี้ด้วย
ตาย
นะสวยเลยนะ บางทีอะต่อให้อุ่นใจที่มีเพื่อนยืนอยู่อะเราก็ต้องแบบเดินอ้อมเพื่อ save ตัวเอง
save ด้วยใช่
ใช่ ต่อให้สมมุตินะต่อให้ มี fight กันตรงนี้เกิดขึ้น
แต่ถ้าภาษีด้วยความว่า carry ตายก่อนเนี่ยมันก็ไม่โอเค
ใช่เนี่ยต่อให้มี fight ตรงนี้เกิดขึ้น carry เดินมาตรงนี้นะก็มีสิทธิ์ carry จะรอดแต่ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเวเลสเนียนติ ยีน่าสอง step เข้าไปถึงข้างหลังได้ ใช่ แต่ตรงนี้มันมี mage รอรับอยู่ไง เนี่ยเขาเดินกันดีมากเลยเดินอ้อมหลัง
ถือว่า รอบคอบมาก
ดีกว่าดี
ขนาดเพื่อนยืนอยู่ข้างหน้าเขายังเดินอ้อมหลังเลย
โปรฟรีดี รับไปเถอะ skill damage
ก็เลือกที่จะมาเคลียร์ creep ตรงกลาง
พอแล้วนะพอแล้วนะ
ล้างก่อนนะพอเสียงติดแล้ว
ลงเรฟบดล่างหน่อย
แล้วมีหน้าเดินมาปิดข้างหลัง
ไอ้ carry มันเจ็บนะถ้าใคร
ไม่ได้ใคร
ตอนนี้เล่นได้นะ
ตอนนี้คือตอนนี้ทางสีฟ้าเขาสั่งแล้วไว้ว่าไอแหลมเล่นได้ ตอนนี้นะเขาสั่งแล้วนะว่าแบบไอแหลมเล่นได้
มันไม่มีล้างนะไอ้มีน่าล้าง
เล่นได้เล่นได้เอ้ยเนี่ย
ไม่ได้แหลมพุ่งเข้าไปหาลีน่าแต่ข้างหลังอะ
โดนล็อก
โอเมนกับมีน่าอยู่ข้างหลังเลย
แล้วโดนคุณนายบีบไป
ตายสองตายสอง
เล่นนะเล่นคือเล่นลิเลียแต่ว่านั่นแหละตายสี่เลย
เล่นกันไปก่อน
ก็เหมือนจะเป็นสวนกลับนะ
เป็นช็อตที่สวยเป็นช็อตที่สวย
เล่นกลางได้เล่นกลางได้
เราได้ของป้อมนะ
เมื่อกี้น่าจะได้ damage ภาษีมาจากคุณได้บิด
อือฮึ
รับกันหน่อยรับกันหน่อย
คุณได้บิดเข้าไปเลย
ตาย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 สองตายสอง
ลำเต็มระบบมาดิ
แล้วลาวิวไปอยู่ข้างหลังด้วยโดน
ตาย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 สองตายสอง
ซัดไป
ลำเต็มระบบมาดิ
เล่นกลางได้เปล่า รับไหวรับไหวไม่กล้าเข้ามา
ชน
ผมรีแป๊บ
เฮ้ยขอเลือดอย่าเพิ่ง
จริงๆฮายาเตะไม่น่ารีนะ
อีกป้อมหนึ่งนะ
แต่เขาก็เสียวอ้อยแหละ
อ้อยอ้อยเอาอ้อยเลย
ใช่น่าจะได้อ้อย
ตายวะ
ไม่ถึงตายว่ะ
ป้อมได้ป้อม
ได้คลิปเล่นกลางไป
พอถอยมา
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินเนี่ยเขาสั่งถอยสั่งถอยแล้วไม่เล่นละ
ถอยมาเอาแต่ว่าแหละมันไม่พอมันเป็น4-5
ใช่ใช่
ก็คิดว่ามันไม่น่าเร็วขนาดที่เหมือนจะได้แล้วโดนอ้อยลูดมา ถึงได้มังกรไปแต่ว่าเสียเยอะเสียหายหลายแสนเลยแหละ
ไม่มีล้างนะใช้ไปแล้วไงเมื่อกี้
ไม่เป็นไรพี่
ได้ไป3อ่ะ
เราวิวตามสุด
ได้บนอยู่นะพี่
ถ้าเราวิ่งมีบัฟแดงนะได้ด้วยคนเนี้ย
จริง
ตอนนี้การเริ่มยากแล้วเหลืออยู่2คนแล้วก็คีปกำลังมาคีปล่าง
แปลงล่าง
ต้องเรียกว่าคีปเข้า2ทางดีกว่า
ใช่
เหมือนดับเบิลทับเบิลอย่างสวยดึงมาคอ
สวยสวยงาม
อัดรอยแล้วพยายามจะแบบจะปิดลาวิวนะแต่ว่าปิดไม่ได้
ใช่เรียบร้อย
กูยิงไม่ไหวนิดเดียว
ไม่แข็งเลยหรอมันจะแตกแล้วอ่ะเนาะ
รับกลางได้
เลือกที่จะเข้า carry แทน
เฮ้ยอย่าเคลียร์คีป
แล้วก็โดน stun
ไม่หมดมันหมด skill แล้วนะพี่
แข็งสวย
สวยครับ
เสียแข็งไปเฮีย
ชนละไม่มีใครมาเคลียร์เลย
ลัมเบอร์ไปเคลียร์ไกลไป
ใช่ใช่จริงๆคีปมันยังชนอยู่ไงเรามาดูคีปกลางก่อนก็ได้แล้วค่อยให้เพื่อนมาเคลียร์เพราะเพื่อนก็กำลังจะเกิด
เคลียร์ล่างเจอพี่
ก็จริง
เดี๋ยวพี่เวฟไปทำอย่างอื่นพี่เวฟไปทำอย่างอื่นไปโซนไปโซนเปิดบูเนี่ยเปิดบู
ตอนนี้ทีมสีแดงนี่เขาเดินเกมกันตลอดเลย
เขาเดินเกมแล้วเขา มันก็มีช็อตที่เขามีช็อตที่แบบเขาดักเพื่อแบบทำให้ roam เลือดน้อยหรือทำให้ฝั่งเล่นยากไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่แต่ก็
ล่างอย่าไปนะ
ถ้าดูดีๆคือช็อตดักอ่ะมันพลิกหมดเลยนะ
อืม
เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินที่ได้เปรียบมากกว่าในการดัก
ตัวมันเขาเรียกว่าอะไรรับ fight รับอะไรดีกว่ามันเป็นลัมเบอร์มันเป็นลอริออน
อาจจะด้วยที่ฮายาเตะมันต้องการ space ที่ไม่ค่อยมากขนาดนั้น แล้วก็สามารถทำ damage ในระยะแบบ space ที่ใกล้ตัว และการดักก็คือการที่คุณทิ้ง space ระยะไกลแล้วมาเล่นระยะใกล้
จริงตอนนี้ลัมเบอร์สูงมากนะ
ไปดูด้วย
ไม่ควรสูงขนาดนั้น เขาสูงขนาดนั้นอะเพื่อนมันตามไม่ทันใช่
ได้ปะ
เนี่ยตอนแรกเขาเดินไปไหน
เขาเคลียร์บนเขาเคลียร์บนเขาเคลียร์บน
ตรงนั้นอย่าบวกนะเสือมันเยอะนะ
แล้วดูลัมเบอร์เขาไม่กลับนี่คือ
ดูโอเมนให้หน่อยพี่เบส
เขาเหมือนรอหาข้อมูลแหละ
แล้วโอเมนมาแล้ว
ใช่ แต่คือตอนเนี้ยคือรู้แหละว่าเขาอยากดักลาวิลซึ่งลาวิลก็มาให้เขาเห็นแต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยมันอยู่นอกบ้านแล้วมันไปซ้อนไวกว่าอยู่แล้ว
ใช่แล้วโดนลิเลียน่าอัด
เอ้าใครเจ็บวะ
อัดเลือดกันเต็มเลย
ผมครึ่งหลอดอ่ะพี่
ใช่
ออกไม่ได้กัน
โอเคยากมากด้วยความที่ว่ามันเป็นวิเลจน่ะ กับ
มีเรา
ยีน่า
ยืนไม่ไหวอยู่แล้ว
แล้ว ลาวิลที่ฟรีได้เรื่อย
ใช่ฮายาเตะมันไม่ได้เป็น damage หลายหลายอันเนาะ
ได้
เป็น damage เดียว
ๆอืม ใช่
พากาวกระจายไปก็ติด creep ไอ้ติดคนหมดละ
ช่างแม่ง
ช่างมัน
โอเคครับ ก็จบเกมแรกไปสำหรับการวิเคราะห์
ประมาณนี้อืม
ประมาณนี้โอเคงั้นจบ part หนึ่งไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวก็ part สอง
เออ
ตามมา จุบๆ XD การที่หยิบ UA มาด้วยอะ
มันไม่ควร
เป็นหมาเลยอะจากกวางเป็นหมาเลยอะเพราะมันทำอะไรไม่ได้ มันฮิวใครไม่ขึ้นเลยเว้ย